แผน104นี่แหละ ตั้งที่เราไปเป็นทาสไอ้ความคิดของธนาคารโลก ให้เขามาชี้นิ้วให้เรา ยอมรับว่าเราด้อยพัฒนาสองก็คือให้เราเนี่ยตั้งสภาพัฒน์ขึ้นมาแล้วก็ให้เราร่างแผน เราก็ไปลอกเขามาแล้วก็ไปกู้เงินธนาคารโลกมาทำตามเขาเนี่ยนะ เป้าหมายว่าเปลี่ยนประเทศจากเกษตรเป็นอุตสาหกรรมเราก็ตั้งเป้าเลยว่าเราจะมีรายได้เพิ่มเราต้อง มีถนนมีไฟฟ้ามีเขื่อนมีอุตสาหกรรมมีเกษตรแผนใหม่นะต้องส่งคนไปเรียนต่างประเทศแล้วก็เอามาปรับเปลี่ยนระบบเกษตรให้เป็นไปส่งออกนะต้อง ใช้ปุ๋ยใช้ยาใช้อะไรพวกนี้แล้วก็เอาเงินเป็นตัวตั้ง คือไอ้มิจฉาทิฏฐิเนี่ยมันเริ่มมาจากแผนพัฒนาเศรษฐกิจนั่นแหละ แต่ก่อนเนี่ยเราปลูกข้าวปีละหนเดียวใช่ไหมเศรษฐกิจมันก็ได้แค่นั้นแหละพอเป็นปฏิวัติเขียวเนี่ยปีละ2ครั้งสมมตินะครั้งละ100ถัง200ถังต่อไร่ต่อปีกับ30ถังต่อไร่ต่อปีเนี่ยอันไหนจะได้เงินมากกว่า200ถังใช่ไหมเพราะฉะนั้น ถ้าเราเอาเศรษฐกิจตัวตั้งเนี่ยปฏิวัติเขียวมันต้องจำเป็น เขาก็ไม่ได้คิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นมาหรอกเขาคิดว่าถ้าเศรษฐกิจดีทุกอย่างดีหมด เขาคิดอย่างนั้นจริงนะ แล้วก็ถ้าคนรวยสักกลุ่มหนึ่งอีกหน่อยก็รวยหมดทั้งหมดอ่ะบอกคนนี้รวยเดี๋ยวก็รวยกันหมดที่ไหนได้รวยก็ยิ่งรวยใหญ่เลยไอ้คนจนก็ยิ่งจนใหญ่เลยผลที่สุดไอ้แกลบเนี่ยแทนที่มันค่อยๆเสมอกันนะเปล่าเลยยิ่งห่างห่างห่างใช่ไหม แล้วก็เห็นอยู่อย่างนี้ก็ยังไม่เปลี่ยน แล้วเพราะอะไรเพราะว่าผลประโยชน์ไง
เป็นความเป็นจริง เป็นความอยุติธรรมทางสังคม ที่ผลักดันให้คนหนุ่มสาวแห่งยุคสมัย ก้าวเดินออกจากสถานศึกษา ออกจากหน้าที่การงานอันมั่นคง ตรงลงไปยังผืนนาเพื่อไปช่วยชาวนา ผ่าน2 ทศวรรษของการปฏิวัติเขียวในสังคมไทย เกิดมูลนิธิข้าวขวัญที่เริ่มด้วยการลงไปรวบรวมองค์ความรู้ทางการเกษตร แสวงหาเทคโนโลยีที่เหมาะสม ผสมผสานเข้ากับภูมิปัญญาของเกษตรธรรมชาติพื้นบ้าน แล้วนำไปส่งเสริม เพื่อจะค้นพบว่า ลำพังความรู้จากอุดมการณ์และจิตใจที่บริสุทธิ์ยังไม่เพียงพอ เพราะความยากจน หนี้สินเรื้อรัง สุขภาพทรุดโทรม บ้านแตก ครัวศูนย์ ชุมชนล่มสลาย เป็นปลายยอดของปัญหาที่หยั่งรากลึก เพราะมายาแห่งความอุดมที่ชักชวนให้ชาวนาเปลี่ยนสู่วิถีเกษตรแผนใหม่ ลวงให้ติดปุ๋ย ติดยา หลอกให้เกิดหวัง เพื่อจะพบกับความผิดหวัง ซ้ำแล้วซ้ำรอบ กลายเป็นมายาคติหลอนจิตลวงใจ ครึ่งศตวรรษของการพัฒนาผ่านไปชาวนาไทยจึงกลายเป็นคนป่วยที่ยอมจำนนจนใจสิ้นเรี่ยวขาดแรงขาดแคลนไปซะทุกสิ่ง ขาดทุนหมดที่ทำกินขาดกำลังหมดความมั่นใจหมดศักยภาพในการพึ่งตัวเองหมดศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ คือขวัญที่สูญเสียไปจากชีวิต คิดจะช่วยคิดจะสร้างการเปลี่ยนแปลงต้องจุดประกายให้เกิดการระเบิดจากภายใน คือจุดเริ่มของโรงเรียนชาวนาของมูลนิธิข้าวขวัญ
ก็มีงานวิจัยของดร.ธินวาจิตสงวนนะว่า เกษตรยั่งยืนมันดีกว่าไอ้เกษตรเคมี 100% แหละเขาทำวิจัยตั้ง2 ปีนะให้กระทรวงเกษตรด้วยซ้ำแต่แกก็พบว่ามันขยายตัวไม่ได้ แล้วก็วิธีขยายตัวไม่ได้เพราะว่ากระบวนทัศน์มันไม่ไปนะก็เรียกว่าไม่มีแรงบันดาลใจ แล้วแกก็วิจัยว่ากระบวนทัศน์จะเปลี่ยนได้ยังไงแกก็เสนอมา2อย่างนะคือ1ต้องใช้กระบวนการเรียนรู้นะ learning process นะ2คือกระบวนการกลุ่ม2กระบวนการเนี่ยทำให้เปลี่ยนกระบวนทัศน์ได้ เราก็เอาไอ้แนววิจัยเนี่ยเอามา เปลี่ยนเป็นภาคปฏิบัติไงคือสร้างโรงเรียนชาวนาขึ้นมา
ชั้นประถมของโรงเรียนชาวนาบ้านรางแฟบมีนักเรียนเป็นชาวนาอาชีพที่ทำนากันมาทั้งชีวิตนับอายุงานของการทำเกษตรเคมีของทุกคนรวมกันได้ร่วม100 ปีแต่วันนี้รวมตัวกันมาเรียนรู้เรื่องใหม่ ที่ไม่เคยรู้กันมาก่อน รวมกลุ่มข้ามมานาผืนเก่าที่คุ้นเคยกรูกันลงแปลงเพื่อโฉบแมลงเปลี่ยนเครื่องมือจากถังและหัวสเปรย์เพื่อพ่นฉีดฆ่ามาเป็นสวิงโฉบเวียงกวาดจับมาแบบไม่เลือกที่รักมักที่ชังจับแมลงที่มีอยู่ในแปลงนาเพื่อเอามาทำความรู้จักเอามานับเอามาเรียนรู้ให้เห็นความจริง เรียนรู้จากการจำแนกแยกแยะเรียนรู้ว่าทุ่งข้าวตามธรรมชาติคือระบบนิเวศที่มีกลไกรักษาสมดุลในตัวเองอยู่มีแมลงร้ายที่กินข้าวเสียหายและมีแมลงดีที่กินแมลงร้ายอีกที
รวมได้ตรงนี้นี่คือตัวร้ายนะ ตัวดีของเราได้ทั้ง 66 ตัว กลุ่มสองเราตัวดีมากกว่าตัวร้าย 42 ตัว ดังนั้นนาแปลงนี้ไม่ต้องฉีดยา เยี่ยม
เปลี่ยนจากการฆ่ามาเป็นงานสร้างเปลี่ยนจากการทำลายล้างมาเป็นทำนุบำรุงนักเรียนชาวนาเรียนรู้จากการปฏิบัติจัดแปลงทดลองมา4รองลงมือปลูกข้าวนาปรังใช้พันธุ์ข้าวดินน้ำเหมือนกันในขนาดพื้นที่และเวลาเท่าๆกันต่างกันที่การให้ปุ๋ยหรือวิธีการบำรุงดิน รองหนึ่งเป็นแปลงควบคุมปลูกข้าวในดินและน้ำเปล่าๆอีก2รองให้ใช้จุลินทรีย์และปุ๋ยหมักเป็นตัวช่วยส่วนรองสุดท้ายให้ใช้กระบวนการเคมีได้เต็มที่
ใส่ปุ๋ย20 วันแล้วก็อยู่ประมาณ3 วันก็ฉีดยาใส่ปุ๋ย20
อ่ะ
วัน3 วันก็ฉีดยา
อืม
ทั้งหมด
มีเรื่องของยากำจัดหญ้าด้วยเนาะ
4 ครั้ง ใช่
เรียนรู้จักเครื่องมือและวิธีการในการสังเกตเพื่อติดตามความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับต้น ราก ใบ ไปจนถึงรวงและเมล็ด รวมถึงแมลง น้ำ และดิน
แล้วผมตั้งโรงเรียนชาวนาเนี่ยเพื่อชาวนาเปลี่ยนวิถีชีวิตเลยนะไม่ใช่แค่เทคนิคคือผมมี3หลักสูตรนะ หลักสูตรแรกก็คือประถม ยังไงประถมเนี่ยต้องเลิกยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้ายาฆ่าเชื้อราทุกอย่างเคมีเนี่ยห้ามเสร็จแล้วถ้าทำได้แล้วขึ้นมัธยมก็คือเลิก ปุ๋ยเคมีทุกชนิดปุ๋ยฮอร์โมนทั้งหลายนะที่เป็นเคมี ห้ามเลยอันนี้เรื่องดิน พอจบมัธยมแล้วก็ขึ้นอุดมนะไปทำพันธุ์ข้าวเลยเพราะว่าพันธุ์ข้าวจากข้างนอกคือจากกรมการข้าวหรือจากบริษัทเนี่ยเป็นพันธุ์ข้าวที่ผสมมาเพื่อให้ใช้ปุ๋ยกับยาฆ่าแมลงนะเขาวางยาไว้เลยนะ ถ้าใช้แบบนั้นนะใช้พันธุ์เขาต้องใช้ยาปุ๋ยด้วยถ้าไม่ใช้เนี่ยผลผลิตจะต่ำจะไม่มีคุณภาพอะไรแล้วแต่นะ ต้องใช้คู่กันเพราะฉะนั้นเราจะเลิกไม่ได้ถ้าเราไม่เลิกพันธุ์ข้าวด้วยแต่มันทำยากนะเป็นระดับอุดมศึกษา ทำแล้วจบปริญญาเลยอะเราสอนทั้ง3ระดับเลยนะ นักเรียนชาวนาเนี่ยจบปริญญาเลยนะพึ่งตัวเองได้หมด
โรงเรียนชาวนา 8 ที่ใน 4 อำเภอของมูลนิธิข้าวขวัญกลายเป็นนาบุญบ่มเพาะกล้าในวิถีใหม่ กว่า 10 ปีมีชาวนาอาชีพมากหลายจากต่างถิ่นต่างที่จากทั้งเหนือกลางใต้อีสานเดินทางมาสมัครเป็นลูกศิษย์ลูกหาจบหลักสูตรได้ลงมือปฏิบัติเกิดความมั่นใจกลายเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งความเปลี่ยนแปลงนำพาภูมิปัญญาของเกษตรธรรมชาติกระจายออกไปปลูกในผืนนาใหม่ขยายวิถีแห่งเกษตรยั่งยืนออกไปทั่วประเทศ
จริงเรื่องข้าวเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือเรื่องแก่นเชื้อนี่แหละนะคือจากเม็ดข้าวเม็ดเดียวเนี่ยนะจะเป็นต้นจะเป็นรวงจะเป็นอะไรมาเป็นอาหารนะจะเป็นสุขภาพคนจะเป็นบุญเนี่ยมันต้องเริ่มจากเม็ดเดียวนี่แหละเพราะฉะนั้นพระเจ้าท่านบอกว่า สมบัติอะไรก็ตามแต่เนี่ยมีค่าไม่เท่าข้าวเปลือกหรอกนะ
เป็นงานสำคัญที่มูลนิธิข้าวขวัญทำต่อเนื่องมากว่า 20 ปี คืองานเก็บรวบรวมเมล็ดพันธุ์ข้าวพื้นเมืองดีๆที่กระจายอยู่ในหลายพื้นถิ่นรวมทั้งจากซีดแบงก์หรือคลังเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ของภาคราชการเพื่อนำมาคัดและปรับปรุงพันธุ์ถอดรหัสปุ๋ยยาเคมีที่แฝงฝังอยู่ในพันธุกรรมออกได้ข้าวพันธุ์ดีที่พร้อมให้เอาไปขยายแตกสู่สายพันธุ์หลากหลายเมื่อกระจายออกไปปลูกและคัดพันธุ์ต่อบนผืนนาต่างถิ่น วันคัดเลือกและแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวมีชาวนาในวิถีเกษตรกรรมยั่งยืนเป็นลูกศิษย์ลูกหาที่เคยผ่านโรงเรียนชาวนาจากหลายจังหวัดมาร่วมงานกันอย่างใจจดใจจ่อ จากภาคกลางตอนบนตั้งแต่พิจิตรลงมานครปฐมชาวนาภาคกลางจากกรุงเทพลงไปจนถึงชุมพรในสุพรรณบุรีเองก็มากันเกือบครบทุกอำเภอรวมถึงชาวนาเงินล้านอย่างคุณชัยพรรวมทั้งอุ้มสิริยากรที่เริ่มฝันอยากจะเป็นชาวนา ทุกคนต่างมาด้วยเป้าหมายเดียวกัน คือต้องการข้าวพื้นบ้านพันธุ์ดีที่ครูเป็นคนคัด ผ่านการเพาะปรับปรุงพันธุ์ ผ่านร้อนผ่านฝนมา 8 ฤดูกาล จนได้พันธุ์ที่นิ่งและมีคุณสมบัติเด่น คือเป็นข้าวนาปรัง สามารถนำไปปลูกได้ทุกฤดูกาล ทนโรค ทนแมลง ให้ผลผลิตสูงโดยไม่ต้องพึ่งปุ๋ยเคมี บางพันธุ์ก็หอม นิ่ม บางพันธุ์ก็เป็นข้าวแข็งหุงขึ้นหม้อหลากหลายทั้งรสชาติและลักษณะทางกายภาพ รวมมาให้กว่า 190 ตัวอย่าง ให้เกษตรกรเลือกเอาไปทดลองปลูกได้ตามใจชอบ คนละ 15 ตัวอย่าง
พอได้ไปแล้วชอบพันธุ์ไหนนะครับตั้งชื่อเอาเองเลย ตั้งชื่ออะไรก็ได้ผมยกให้แต่คุณเทพร ก็ตั้งชื่อแบบเหลืองอ่อนเทพรก็ได้ผมไม่ว่าหรอกพันธุ์ที่แกคัดมาที่นาแกนะ ทางประจวบเนี่ยเอาไปตั้งชื่อเป็นประจวบก็ได้ไม่เป็นไร ฟื้นแม่ธรณี ฟื้นแม่คงคาแม่ประสบให้มาเป็นแม่เรานะเราไล่ท่านไปนานแล้วเอาท่านกลับคืนมาใหม่นะ แล้วก็เอาศีลธรรมกลับมาด้วย
101ถึง110นะคะ ต่อไป111ค่ะ111ถึง120มาทางนี้เลยค่ะ
ท่ามกลางแดดร้อน แต่ใจคนกลับปิติเบิกบาน เดินลุยแปลงเลือกพันธุ์ข้าวที่ถูกใจอย่างพิถีพิถัน ดูลักษณะของต้น รวง และเมล็ด บางคนก็ต้องการข้าวต้นเตี้ยไม่ล้มง่าย บางคนนาอยู่ในที่ลุ่มกว่าก็เลือกพันธุ์ที่ต้นสูงหน่อย บางก็นับดูว่าต้นหนึ่งแตกออกกี่กอ บางก็นับระแงดูผลผลิตว่ารวงหนึ่งให้ผลมากแค่ไหน
10 ละแง้
บางก็ดูเมล็ดว่าใหญ่ เรียวยาว สุกพร้อมกันทั้งรวงหรือไม่ คือการกระจายเมล็ดพันธุ์พื้นบ้านที่เคยดำรงอยู่มายาวนานตั้งแต่อดีตกาลให้หวนกลับคืนสู่อ้อมอกของแม่ธรณีอีกครั้ง ผ่านมือของนักเรียนโรงเรียนชาวนาที่เปี่ยมไปด้วยความรู้และความมุ่งมั่น
สนุกค่ะไม่เคยคิดว่าข้าวสายพันธุ์เดียวมันจะขยายได้อะไรย่อยๆได้ขนาดนี้ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ มันเป็นความรู้ที่ชาวนาไม่เคยได้รู้อะค่ะ อยากให้หลายๆคนในพื้นที่ในตำบลได้มาอย่างนี้บ้างค่ะเพราะจะได้เปลี่ยนความคิด
อยากจะให้แบบคนรุ่นใหม่ๆเนี่ย เปลี่ยนแนวความคิดทัศนคติใหม่ๆครับมาเหมือนกับว่า เลิกใช้สารเคมีทุกอย่าง แล้วก็มา ฟื้นฟูพระแม่ธรณีนะครับพระแม่คงคาแล้วก็พยายามปรับปรุงสายพันธุ์ข้าวของเราเนี่ยพยายามเก็บพันธุ์ของเราไว้เนี่ยไว้ทำพันธุ์ต่อให้ลูกให้หลานต่อไปได้อย่าไป เชื่อว่าข้าวพันธุ์อื่น ที่ว่ามีคุณค่า แล้วเอามาปลูกแล้วมันทำพันธุ์ไม่ได้ มันไม่ใช่วิธีของชาวนา
ป๊อปเป็นชาวนารุ่นใหม่ เรียนจบปริญญามาทางด้านศิลปะ เคยทำงานอยู่ในเมือง แต่ก็กลับบ้านมาเพื่อช่วยกู้หนี้ที่ครอบครัวสะสมมาจากการทำนา
ปีนี้ธกส ปีนี้ธกส ตั้งแต่สมัยแม่ทำนาแบบก็เหมือนชาวนาทั่วไปกู้มาแล้วทำนาแล้วก็ไม่ได้เงินคืนมา มีหนี้เป็นล้านนะ เป็นล้านแล้วปัจจุบันนี้หมดแล้วเพราะว่าผมทำแนวทางเนี้ยไม่ใช้สารเคมี ทำมา5 ปีเนี่ยผมปลดหนี้ได้เลยในจำนวนล้านหนึ่งเนี่ย
เป็นคนรุ่นใหม่ มีใจเป็นอิสระ เห็นแง่งามของการทำนาแบบประณีต นำเมล็ดพันธุ์ครูที่เลือกมาเองจากข้าวขวัญมาบรรจงแกะเปลือกออกทีละเมล็ด พินิจพิจารณาทีละเมล็ด เลือกซ้ำเอาเฉพาะเมล็ดสวยเรียวไม่หักไม่คด ขาวใสไม่มีท้องไข่ แช่น้ำไว้ วันรุ่งขึ้นก็ได้เห็นตุ่มตาที่พร้อมเติบโต ค่อยๆจับวางลงอย่างเบามือให้ตุ่มตาคว่ำลงสัมผัสดิน รับคืนจิตวิญญาณที่ฝากไว้ในอ้อมอกแม่ธรณี ฟื้นชีวิตใหม่ คลี่ขยายเจริญขึ้นจากภายใน ถึงวันกล้าอ่อนแข็งแรงในแปลงที่อุดมไปด้วยอินทรีย์ ป๊อปปาดโคลนเหมือนปาดแปลงลงสี ปักดำกล้าทีละต้น หลุมละกล้า ทีละก้าว เป็นจังหวะเว้นระยะสวยงาม ลงใจ ลงแรง รอวันชื่นชม ผ่านไป4 เดือน หลังวันเข้าพรรษา ป๊อปชวนลุงลุงป้าป้าชาวนารุ่นเก่า ที่ยังจับเคียวเกี่ยวมือได้อย่างชำนิชำนาญ ชวนกันมาเกี่ยวข้าวพันธุ์ดีที่บรรจงปลูกมา ลุงมุดปีนี้ 84 ป้าศิลาและลุงรัฐอายุต่างก็ข้ามเข้าเลข 7 แต่ละคนทำนากันมากกว่า 60 ปี รวมเคียว เกี่ยวรวง รวบกอ กำเคียว กอดเกี่ยวเป็นกอบเป็นกำ เหมือนท่วงท่าร่ายรำ เริงระบำแห่งความอุดมสมบูรณ์ หอมกรุ่นรวงทอง เต็มท้อง เต็มทุ่ง
ครับมันถือว่าเรา เดินทางมาถูกทางแล้วแหละเพราะว่า บรรพบุรุษก็คือชาวนาเหมือนกัน เราก็ต้องสืบสานอาชีพนี้ต่อไป
พ้นไปจากมายาเงินตรา ข้าวปลานี่สิคือของจริง คือสัจจะจากพื้นดิน ความจริงที่เราดื่มกินอยู่ทุกวัน คือชาวนาผู้สืบต่อวิถีธรรม สร้างกสิกรรม สร้างธัญญาหารหล่อเลี้ยงเราทุกคนบนพื้นแผ่นดิน สร้างพลังชีวิตเพียงพอ เพื่อสานต่อวัฏฏะแห่งความดีความงามนี้ ยั่งยืนสืบไป เมื่อถึงฤดูน้ำหลากแม่มูลจะเต็มไปด้วยมวลน้ำมหาศาล น้ำเหล่านี้ไหลบ่ามาไกลจากเทือกเขาต้นกำเนิดมากจนเอ่อท้นล้นตลิ่งเจิงนองแผ่เป็นบริเวณกว้างโดยเฉพาะป่าทามซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำจะถูกน้ำท่วมขังเป็นแรมเดือน และเมื่อน้ำแห้งลงในฤดูแล้งพื้นที่แห่งนี้ก็กลายเป็นพื้นดินอันอุดมเพราะเป็นแหล่งสะสมของธาตุอาหารจากตะกอนดินที่ถูกพัดพามากับสายน้ำหลาก
แต่ก่อนมันแต่ละปีนี่มันก็สิเป็นสันเป็นสันอยู่ ปีหนึ่งในซ้ำหนึ่งปีหนึ่งในซ้ำหนึ่งสูงขึ้นเนี่ย โพนนะเขาก็จะเอาออกคือผมนี่ผมบ่ออกเลย ผมจะไว้ครับในหันบานนี่ก็เป็นปุ๋ย
พ่อแดงคือหนึ่งในนักเรียนของโรงเรียนชาวนาจบระดับปริญญานำความรู้กลับมาปรับใช้คือการคัดพันธุ์ข้าวจากแปลงนาที่ดีจากรวงที่ใหญ่ยาวและจากข้าวกล้องที่สมบูรณ์ที่สำคัญแทนที่จะใช้ข้าวพันธุ์ส่งเสริมตระกูลกขพ่อแดงกลับเลือกใช้ข้าวพันธุ์พื้นบ้านแทน
แต่ว่าคือเขาหอมไห้นั่น ผู้ลางคนบ่เอิ้นเขาหมาเดียว เฮาทรายจังซี่เวลาเฮา หนึ่งมันอายขึ้นมา หมาแดนไปจังซี่มันหัวกลับมันหอมมันจะใส่นั่นเขาเอิ้นเขาหมาเดียว ผู้ลางคนเขาดื่มแจงกัน มีแต่กินข้าวแจงบ่ใส่จักเสียกินแต่ข้าว <laughs> เขาดื่มแจง
คือการย้อนคืนกลับของความหลากหลายทางพันธุกรรม 3 ปีมานี้ข้าวหอม3กออีก่ำดำด่างหมากเข็งหมากโพและข้าวพื้นบ้านกว่า50สายพันธุ์ที่เคยหายไปจากผืนนาอีสานร่วมหลายสิบปีได้กลับมาหยั่งรากยืนต้นแตกดอกออกรวงบนแผ่นดินถิ่นเก่าอีกครั้ง เติบโตงอกงามอยู่ในแปลงวิจัยของพ่อแดง
เดิมสิหายหนีจากจังหวัดเฮา เอาไปเจ็บมาเขาแต่พ่อแต่แม่เคยใส่ แต่มาเจ็บมาก็ได้รวมกลุ่มกันไปเจ็บ
ทุกวันพ่อแดงจะลงนาแต่เช้าพร้อมกับอุปกรณ์ในการเก็บข้อมูลการเจริญเติบโตของข้าวสังเกตตรวจวัดและบันทึกรวบรวมข้อมูลอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องและเป็นระบบเพื่อนำไปวิเคราะห์สรุปเป็นองค์ความรู้เป็นงานวิจัยระดับไร่นาของชาวนานักเพาะ
ดีหนึ่งถ้าเฮาสิฮู้ว่าเขาเห็นหน้าปางหน้าปีได้ สองมันก็แบบว่าเขานี่มันสิ กินแซ่บ หรือจับเม็ดได้ตัวใดมันสิกินแซ่บกินหอม บาดนี้หนึ่งก็เม็ดมันหลายเฮาก็เจ็บไว้ บาดนี้เขาเพื่อนบ้านนี่ ปุ๋ยก็บ่ใส่มันสิตั้งโตมันได้มันคือเขาพันธุ์ลูกผสมเขาบ่ใส่ปุ๋ยนี่ บ่จักเพิ่นสิเกิดโรคบ่จักเพิ่นอันไหนโตนี้บ่เกิดครับบ่มีโรคมีหยัง
ในสภาพแวดล้อมจริงทางโลกที่ชีวิตต้องดำรงอยู่ท่ามกลางกระแสของเหตุปัจจัยหลากหลายซ้อนทับรหัสพันธุกรรมคือกลไกสำคัญที่สิ่งมีชีวิตใช้ปรับตัวเข้ากับความเปลี่ยนแปลงบนโครงสร้างชีวเคมีที่มีหน่วยมูลฐานอยู่แค่4ชนิดแต่มีปริมาณมหาศาลเมื่อนำมาจับคู่แล้วเรียงลำดับสลับเปลี่ยนก็เกิดชุดของข้อมูลที่เป็นไปได้บันทึกไว้มากมายแทบไม่รู้จบตลอดเวลาที่มีกิจกรรมชีวิตรหัสพันธุกรรมจะคลี่เปิดออกทำตัวเป็นแม่พิมพ์สร้างสารชีวเคมีเพื่อตอบสนองกับสิ่งเร้าจากภายนอกนี่คือหน้าที่ที่เป็นเสมือนพิมพ์เขียวกำหนดแบบแผนของชีวิตไว้ล่วงหน้าแต่เมื่อจบกระบวนการและปิดกลับจะเกิดความผันแปรกับกลุ่มรหัสในจุดเล็กๆกระจัดกระจายแบบสุ่มกลายเป็นการบันทึกข้อมูลใหม่สะท้อนปฏิสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างภายในกับภายนอกนี่คือบทบาทหน้าที่ในการเรียนรู้จนเมื่อถึงการสืบพันธุ์เกิดการสำเนาและถ่ายทอดรหัสพันธุกรรมชีวิตรุ่นถัดไปก็จะเกิดความผิดแผกแตกต่างเกิดคุณลักษณะหลากหลายที่มีทั้งดีและด้อย ส่วนที่อยู่รอดได้คือพันธุกรรมใหม่ที่สอดคล้องกับสิ่งแวดล้อมใหม่ ในภาพรวมนี่คือการเรียนรู้เพื่อจะอยู่รอดของสิ่งมีชีวิตดำรงอยู่ได้ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงอันเป็นอนิจจัง กลับมาที่แปลงของพ่อแดงข้าวท้องถิ่นที่มีรากฐานพันธุกรรมแข็งแรงเพราะผ่านการเรียนรู้ปรับตัวเข้ากับนิเวศป่าทามที่มีอินทรียสารหลากหลายที่สุดส่งต่อกันมาหลายพันรุ่นแล้วยังถูกพ่อแดงเอามาฝึกซ้ำด้วยการเพาะและคัดพันธุ์อีกหลายรุ่นกอบกับวิธีการปลูกอย่างประณีตถนอมกล้ามาปลูกทีละต้นให้ได้รับสารอาหารเต็มที่จากปุ๋ยชีวภาพเติมจุลินทรีย์พันธุ์ดีของท้องถิ่นช่วยย่อยสลายบำรุงข้าวบำรุงขวัญบำรุงแม่โพสพไปพร้อมกัน ในนาผืนนี้พ่อแดงปลูกข้าวพันธุ์อีเตี้ยได้ผลผลิตมากถึง 2,200 กิโลกรัมต่อไร่ขณะที่ชาวนาส่วนใหญ่ของประเทศทำได้เฉลี่ย 415 กิโลกรัมมากกว่าข้าวพันธุ์ลูกผสมของบริษัท CP ที่ทำได้ 958 กิโลกรัมต่อไร่ที่น่าทึ่งก็คือข้าว2 ตันของพ่อแดงใช้ต้นทุนในการปลูกเพียง216 บาทเท่านั้น วันนี้ที่เวทีเรียนรู้โครงการข้าวปลาอาหารอีสานมั่นยืนพ่อแดงนำข้าวพันหอม3 กอมาอวดโฉมให้เพื่อนชาวนาบ้านแมดอำเภอบุญทริกได้สัมผัสหลังจากไม่ได้เห็นกันมานานหลายสิบปี ฟื้นคืนความทรงจำในวันวานข้าวพันธุ์โบราณที่เคยปลูกตั้งแต่รุ่นพ่อแม่เคยมีอยู่เต็มท้องทุ่งเมื่อครั้งอดีตวันนี้กลับมาอยู่ในมือของลูกหลานบ้านแมดอีกครั้ง พ่อแดงถ่ายทอดความรู้การคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ต้องดูให้ถึงเนื้อแท้แกะเปลือกดูให้เห็นความสมบูรณ์ที่เนื้อในเปรียบเทียบกันระหว่างหอมสามกอกับข้าวกอขอที่ชาวบ้านปลูก
ของเพิ่นเม็ดใหญ่ของผมเม็ดน้อย คือกันกับคนบ่มีเหลียวแรง คันเปรียบเทียบก็คือผมเดียวนี่ล่ะเหลียวแรงบ่ค่อยมี คันน้อยๆจ่อยๆลูกก็อาจสิบ่มีแห้งอาจจะจ่อยไปนำกันจังซี่ <laughs> อันนี้แม่พอสมบูรณ์กับลูกก็คือสิสมบูรณ์นำ
เห็นความต่างชัดก็ชวนกันไปขุดกรุสมบัติพ่อแดงชวนชาวบ้านเดินออกไปสำรวจป่ารอบหมู่บ้านชี้ชวนให้สังเกตร่มไม้ใหญ่มองไหนหย่อมไหนร่มรื่นดีแสดงว่าดินดีต้องมีจุลินทรีย์ตัวดีอยู่มากเป็นแน่ เป็นภูมิปัญญาในการเสาะหาของเล็กที่มองไม่เห็นด้วยคุณค่าใหญ่ที่มองเห็นชัดได้ด้วยสายตา พบแล้วช่วยกันขุดทรัพย์ในดินเอามาร่อนแล้วรวมส่วนที่ร่วน2ส่วนเข้ากับใบไผ่1ส่วนรำสดอีก2ส่วนหยอดกากน้ำตาลเจือจางคลุกเคล้าปั้นขึ้นเป็นก้อนกลมเก็บไว้7วันจะได้หัวเชื้อจุลินทรีย์ EM พันธุ์ท้องถิ่นที่สามารถใช้ต่อไปได้เรื่อยๆด้วยการผสมน้ำผสมกากน้ำตาลเพิ่มปริมาณขึ้นไปได้ไม่มีวันหมดเป็นสินทรัพย์ยั่งยืนที่มีอยู่ในทั้ง8ทิศที่แม่ธรณีมอบให้กับคนที่มีปัญญาและความเพียรอันบริสุทธิ์
คือที่ผ่านมานี่ช่วยเหลือตัวเองบ่ได้ การสิไป รักษาเขานี่ก็ต้องซื้อยาจากห้านค้ามาฉีด ค่าปุ๋ยนี่ก็ตกไปปีหนึ่งบ่ต่ำกว่า10,000 บาท ถ้ามาถือ ปีแล้งจังซี่เฮ็ดจังไดบัดนี้เขาก็ตาย ถ้าคือพ่อแดงมานี่ ผมถือว่าโอกาสที่ดีที่สุดแล้ว ได้นำภูมิปัญญาของชาวบ้านนำภูมิปัญญาท้องถิ่นออกมาใช้ ถ้ามาเฮ็ดด้วยมือจังซี่คือเฮามีความรู้ ใส่อันนั้นเท่านั้นเด้อใส่อันนี้เท่านี้เด้อ บ่จำเป็นสิไปพึ่งต่างประเทศเขาสิทำปุ๋ยเขามาขายให้เฮาทำสารเคมีหยังต่างๆเขามาให้เฮา
แล้วก็ดีใจขึ้นว่าความหวังของเจ้าของนี่ ยัง คือสิบ่มีไผปาถิ่มอีกคือเก่า แต่ว่า ต้องเฮ็ดต้องทำคือเพิ่นว่า ใจพวกผมก็คิดว่าสิพากันรักษา ความรู้ในมื้อนี้ไว้ เฮ็ดอีกต่อไป
เป็นกระบวนการเรียนรู้ผ่านเทคนิควิธีการหรือรูปธรรมการปฏิบัติเพื่อให้เข้าถึงหัวใจเรียนรู้ไปพร้อมกันทั้งกลุ่มว่าความหวังสู่ทางรอดของวิถีชาวนาฝากไว้กับการเรียนรู้เพื่อพึ่งพาตนเองเท่านั้น
ทางออกผมก็ว่าอยากให้มา เฮ็ดคือผมนี่ว่าหนึ่ง เฮาเฮ็ดคือแต่พ่อแต่แม่เฮา ลดต้นทุนลดใส่ปุ๋ยลดใส่ยาจั่งซี้นะ เอาห่วงชีวิตเฮาไว้ได้หลาย เฮาอยากอบรมไปให้มันได้หลายไปว่า ให้เขาลดต้นทุน ลงได้หลาย ว่าให้เพิ่งตัวเองแน่
กลับมาอยู่ในมุมเล็กๆในแปลงวิจัย จากรุ่งสางจวบยามสายแดดเริ่มจัดพ่อแดงยังคงยืนหยัดทำงานเล็กๆที่มีความหมายยืนยาวถึงวันนี้ข้าวพันธุ์ใหม่ชื่อหอมทวีที่พ่อแดงผสมขึ้นจากพันธุ์หอมสามกอที่มีกลิ่นหอมรสชาติดีกับพันธุ์อีเตี้ยที่ให้ผลผลิตสูงกำลังถูกฝึกถูกคัดให้แสดงลักษณะดีผสมของพันธุ์พ่อแม่ออกมาเป็นฤดูกาลที่ 4 แล้วเหลืออีก 4 ฤดูรหัสพันธุ์ก็จะนิ่งพร้อมให้เผยแพร่ออกไปปลูกไปกินไปสร้างคุณค่าใหม่เป็นความสำเร็จที่นำความสุขและความภาคภูมิใจคืนกลับมาสู่เจ้าของ
พอผสมพันธุ์ในเขาได้พันธุ์ดีเขาก็บอกเบิดแหละว่าพ่อใหญ่แดงเก่งอาจารย์ ก็ภูมิใจโตเจ้าของว่าเฮ็ดได้นะครับ ต้องมีความขยันอดทนแน่
กรุ่นกลิ่นข้าวเขียวฟุ้งกระจายกลิ่นอายความสุขอบอวลภาพของความดีความงามเล็กๆเห็นได้จากปลายนาชวนให้เราหวังไกลเหมือนการแพร่พันธุ์ของความฝันใหม่ แม้บรรษัทอุตสาหกรรมการเกษตรและธุรกิจเคมีภัณฑ์จะมีอำนาจในการครอบงำตลาดและมีอิทธิพลเหนือนโยบายแต่เกษตรรายย่อยก็ยังมีทางเลือกทางรอดคือเกษตรประณีตที่สร้างผลผลิตเชิงคุณภาพสร้างอาหารดีต่อสุขภาพทั้งต่อตัวผู้บริโภคตัวผู้ปลูกและระบบธรรมชาติเป็นเกษตรรายย่อยที่ค้ำจุนความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืน ไม่ใช่เกษตรเคมีที่ผลิตอาหารอันตรายนำความตายมาสู่ทั้งดินทั้งคนกินและคนปลูก ฝันถึงวันของชาวนาคนตัวเล็กๆที่กระจายอยู่ทั่วพื้นดินไทยฟื้นกายฟูใจร่วมกันฟื้นฟูวิถีของเกษตรธรรมชาติปลูกข้าวเลี้ยงปลาปลูกผักทำเกษตรยั่งยืนที่ได้ผลผลิตหลากหลายและพอเพียงได้ทั้งคุณภาพและปริมาณเพียงพอหล่อเลี้ยงคนได้ทั้งสังคมเป็นเกษตรรายย่อยในวิถีธรรมที่ค้ำจุนความมั่นคงทางด้านอาหารของสังคมไทย ฝันถึงวันแห่งการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ที่เริ่มจากการสะสมความรู้และการเลือกของเราแต่ละคน
ศาสนาพุทธเรา ว่าพื้นฐานของความจริงมีอยู่3อย่างคืออนิจจังทุกขังอนัตตานะ ถ้าเราอนิจจังมีจริงเนี่ยทุกอย่างมันไม่เที่ยงนี่นะไอ้ที่มันเคยใหญ่มันก็เล็กได้เนาะเพราะฉะนั้นเราเนี่ยมีหน้าที่จะต้องเข้าใจมันแล้วก็สร้างเหตุปัจจัยนี้ขึ้นมา อาจจะไม่สำเร็จในรุ่นเราก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าไม่เริ่มไม่สำเร็จหรอกมันต้องเริ่มก่อนคือ เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องมีส่วนร่วม เพราะอะไรเพราะว่าเป็นปัญหาทุกคนแล้วทุกคนต้องรับผลด้วยถ้าเราไม่ สร้างเนี่ยสังคมดีเนี่ยซื้อไม่ได้ไงต้องสร้างเอง